สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่านโดยวันนี้พบกับช่อง Start Comment ช่องแห่งการรวบรวมความเห็นและคอมเมนต์ของแฟนกีฬาต่างชาติในอาเซียนนะครับสำหรับ EP นี้เรามาฟังคอมเมนต์ชาวเวียดนามกัน หลังจากที่ทีมชาติไทยนั้นได้แชมป์ AFF Mitsubishi Electric Cup นั้นทำให้ทีมชาติไทยนั้นเป็นกระแส fever ไปอย่างมาก จากกระแสที่ไทยได้รับแชมป์ AFF นั้นทำให้เวียดนามนั้นอย่าง VTV ครับได้ซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกอย่างเป็นทางการ ให้ชาวเวียดนามได้รับชมกัน อย่างลีกอันดับหนึ่งของภูมิภาคอาเซียนนะครับ ผ่านช่องทาง VTV และ On Sport กันนะครับ แล้วชาวเวียดนามนั้นจะได้เห็นฟอร์มการเล่นของธีรศิลป์แดงดา แล้วก็ธีราทรบุญมาทันซุปตาทีมชาติไทยกันได้นะครับ เอาละครับทุกท่านเรามาฟังคอมเมนต์ชาวเวียดนามกัน ก่อนจะไปรับฟังนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Star Comment เราไปรับชมกันได้เลยนะครับ เอาละครับทุกท่าน เรามาเริ่มต้นด้วยคอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านแรกเลยนะครับ คอมเมนต์ท่านแรก ชมลีกไทยเพื่อดูว่าพวกเขาดีกว่าเราจะได้เรียนรู้ บางคนบอกว่าไม่ชอบดู ผู้จัดการฟุตบอลนักกีฬาควรดู คอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามคนต่อไปเลยนะครับ ขอขอบคุณเวียดนามที่สนับสนุนเรา เราสัญญาว่าจะเล่นให้สนุกที่สุด เท่าที่จะทำได้สำหรับแฟนๆชาวเวียดนามมาสนุกกับไทยลีกกัน คอมเมนต์เวียดนามคนต่อไปเลยนะครับ จะซื้อเจลีก1หรือจะซื้อเคลีกดีกว่า เพื่อดูความแตกต่าง คอมเมนต์ท่านถัดไปเลยนะครับ โอเค เอากลับบ้านไปเรียนรู้จากคนใกล้ตัว คอมเมนต์ท่านต่อไปเลยนะครับ ประเทศไทยดีที่สุดเสมอ คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลยนะครับ อยากเห็นกัปตันเวียดนามเล่นในไทยลีก เขาเป็นผู้เล่นที่ดี คอมเมนต์คนต่อไปเลยนะครับ เราสามารถเรียนรู้อะไรมากมาย องค์กรมืออาชีพ วิธีที่ว่าเขาทำฟุตบอล คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ เมื่อไหร่เพื่อนชาวไทยจะได้ดูวีลีกบ้าง คอมเมนต์คนต่อมาเลยนะครับ ต้องซื้อนักเตะเวียดนามมาบ้างแล้ว ถ้าไม่เล่นขำๆ คงไม่มีใครดู คอมเมนต์ท่านถัดไปเลยนะครับ ได้ดูศุภณัฏฐ์อย่างเป็นทางการ คอมเมนต์ท่านถัดไปเลยนะครับ เวียดนามนั้นอยู่ด้านหลัง ดังนั้นต้องดูและเรียนรู้ คอมเมนต์เวียดนามคนต่อไปเลยนะครับ ผมว่าดีนะครับ ให้คนดูรู้ว่าไทยลีกพัฒนาอย่างไร คอมเมนต์คนต่อมาครับ ควรเรียนรู้จากทีมแชมเปี้ยน คอมเมนต์เวียดนามคนต่อมาเลยนะครับ เวียดนามไม่ได้แพ้ไทย แต่ความคิดที่จะเล่นทุกครั้งของพวกเขาต้องการชนะ ดังนั้นพวกเขาไม่สามารถเล่นได้ดี เหมือนสมัยที่เล่นกับญี่ปุ่นหรือเอเชียตะวันตก แต่ก็เล่นสบายตา คอมเมนต์ท่านต่อมาเลยนะครับ ไทยลีกนั้นมีคุณภาพที่สูง คอมเมนต์ท่านถัดไปเลยนะครับ บุญมาทันเล่นไทยลีกทีมไหนครับ และก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับว่าเล่นให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ คอมเมนต์แฟนเวียดนามคนต่อไปเลยนะครับ มีนักเตะเวียดนามคนไหนจะไปเล่นไทยลีกเร็วๆนี้บ้างครับ คอมเมนต์คนต่อมาเลยนะครับ บ่อของหมู่บ้านนี้สุดยอดจริงๆ คอมเมนต์ของท่านถัดไปเลยนะครับ เรายอมรับเลยว่าประเทศไทยมีระดับมากกว่า คอมเมนต์เวียดนามคนต่อไปเลยนะครับ การเล่นในประเทศไทยเป็นสะพานที่จะไปเล่นลีกชั้นนำอย่างญี่ปุ่น และนี่ก็เป็นคอมเมนต์สุดท้ายของแฟนบอลเวียดนาม หลังจากเวียดนามนั้นซื้อลิขสิทธิ์ไทยลีกนะครับ เป็นอะไรที่น่าดีงามมากเลยครับ จบไปแล้วนะครับทุกท่านกับความเห็นและคอมเมนต์ทั้งหมดนี้ และนี่ก็เป็นมุมมองและความเห็นบางส่วนของแฟนบอลเวียดนาม ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ขอกราบขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆดูจบแล้วมีความเห็นกันยังไงบ้าง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Star Comment และสามารถพูดคุยกันได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Star Comment ต่อไปด้วยนะครับ แล้วสามารถพบกันได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ